คลิปนี้เรามาดูว่าพลังประชารัฐเขาโกหกอะไรเราไว้ เมื่อครั้งที่ผ่านมา
ผมสัญญาว่าผมจะนำพาทั้ง 77 จังหวัด เดินไปข้างหน้า ให้มีอนาคตที่ดีกว่า ให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
แล้วมาฟังนะครับ ว่าวันนี้เขาพูดกันว่าอย่างไร และเขาทำอะไรไปบ้าง
มีการมองไปถึงว่าทุกอย่างขึ้นหมดค่าแรงควรจะขยับขึ้นให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านนายก
เอาเงินมาจากไหนอะ เธอพูดเธอได้หมดนั่นแหละ แต่เธอต้องหาเงินมาให้ได้ก่อนนะรัฐบาลจะต้องมีเงินก่อนนะ
100 บาท150 180ไม่เกิน200คิดแบบผมคิดบ้าง ถ้าท่านรวยผมให้เท่าไหร่ก็ให้ได้ แต่อย่าบอกปลุกระดมออกมามันจนทุกคนน่ะไม่ใช่เพราะแรงงาน นะ จะเอาอะไรกันนักหนาก็รู้อยู่ว่ามันกำลังสร้างความเข้มแข็งกำลังให้คนเข้ามาลงทุน แค่300เนี่ยมันหนักหนาสาหัสพออยู่แล้วที่เขาไม่ลงทุน
นี่ไงครับ คือคำตอบตอนที่ท่านได้เป็นรัฐบาลแล้ว และเลือกตั้งผ่านมาแล้ว เป็นไงครับ ได้คำตอบหรือยัง ฟังต่อครับ สุดท้ายคือเขาทำอะไรไว้บ้าง
พปชรแจงลบโพสต์นโยบาย อะไรดีก็ทำ อะไรไม่ดีก็ไม่ทำ อย่ายึดติดกับเรื่องในอดีต เรื่องอะไรบางอย่างในอดีตที่มีปัญหาแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องปรับเปลี่ยน
ทำไมถึงทำกับฉันได้